ในมหากาพย์แห่งสามก๊ก ซึ่งเป็นยุคสมัยแห่งการแย่งชิงอำนาจยาวนานเกือบ100 ปี เราได้เห็นวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่มากมาย โจโฉ ผู้ทะเยอทะยาน เล่าปี่ ผู้เปี่ยมด้วยคุณธรรม ซุนกวน ผู้รอบคอบ และขงเบ้ง ผู้เหนือปัญญา แต่ประวัติศาสตร์ได้บันทึกไว้ว่าไม่มีใครในผู้ก่อตั้งทั้งสามก๊กเป็นผู้ชนะที่แท้จริง ทุกตำนานย่อมมีจุดสิ้นสุด และจุดสิ้นสุดของยุคสามก๊กไม่ได้มาจากวีรบุรุษที่เริ่มต้น แต่มาจากตระกูลที่ถูกมองข้าม นั่นคือตระกูลสุมา ตระกูลสุมาไม่ได้เข้าร่วมการก่อตั้งสามก๊กอย่างโจ่งแจ้ง แต่ใช้เวลา3ชั่วอายุคนในการกลืนกินอำนาจของวุยก๊กอย่างเงียบๆ พวกเขาใช้วิธีที่สุขุม รอบคอบ และเด็ดขาด จนกระทั่งสถาปนาราชวงศ์ใหม่ขึ้นมาแทนที่ และนำไปสู่การรวมแผ่นดินจีนให้เป็นหนึ่งอีกครั้ง วันนี้เราจะมาติดตามเส้นทางอันชาญฉลาดและชั่วร้ายของตระกูลสุมา ผู้ที่ใช้ความอดทนและกลยุทธ์อันแนบเนียน เพื่อปิดฉากตำนานสงครามอันยาวนานนี้ลง และสถาปนาราชวงศ์จิ้นในที่สุด รากฐานของอำนาจตระกูลสุมาเริ่มต้นจากบุรุษผู้เป็นปรมาจารย์แห่งการรอคอย สุมาอี้ สุมาอี้คือผู้ที่เข้าใจปรัชญา ความเงียบคืออาวุธ เขาใช้ชีวิตอยู่ใต้ร่มเงาของโจโฉและโจผี แสร้งทำเป็นอ่อนแอ เก็บซ่อนความสามารถอย่างแนบเนียน เพื่อไม่ให้ผู้นำที่ระแวงอย่างโจโฉกำจัด กลยุทธ์ที่สำคัญที่สุดของเขาคือ การยื้อเวลาทำศึกกับขงเบ้ง ผู้เป็นคู่ปรับตลอดกาลสุมาอี้เลือกใช้ยุทธศาสตร์ตั้งรับที่มั่นคง ไม่เร่งร้อนและอดทนรอจนขงเบ้งสิ้นชีพในสนามรบด้วยโรคภัยไข้เจ็บ การใช้ความอดทนแทนการใช้กำลังทำให้เขาสามารถรักษากำลังพลไว้ได้ ขณะที่คู่แข่งที่เก่งที่สุดสิ้นไป การที่เขาสามารถเอาตัวรอดจากผู้นำตระกูลโจได้ถึง2รุ่นทำให้เขากลายเป็นเสาหลักที่ขาดไม่ได้ของวุยก๊ก และเป็นผู้ที่รอดชีวิตจากการแข่งแย่งอำนาจทั้งหมด นี่คือบทเรียนสำคัญที่ตระกูลสุมาส่งต่อกันคือ การอยู่รอดสำคัญกว่าการแสดงความสามารถ อย่างไรก็ตามแม้สุมาอี้จะภักดีต่อตระกูลโจอยู่หลายปี แต่ความขัดแย้งก็ปะทุขึ้นในรุ่นหลานของโจโฉ เมื่อโจซองผู้เป็นผู้สำเร็จราชการร่วม พยายามลดทอนอำนาจของสุมาอี้ สุมาอี้ที่เกษียณตัวเองไปแล้ว ได้ใช้การแกล้งป่วย เพื่อหลอกให้โจซองตายใจ ก่อนจะก่อรัฐประหารที่สุสานโกเบงในปีคศ 249 สุมาอี้ฉวยโอกาสที่โจซองพาจักรพรรดิไปบูชาบรรพบุรุษ บุกยึดเมืองหลวง และกำจัดโจซองพร้อมพรรคพวกอย่างเด็ดขาด การกระทำนี้เป็นการเปลี่ยนวุยก๊กจากราชวงศ์สู่หุ่นชาติอย่างเป็นทางการ เพราะอำนาจทหารและขุนนางชั้นสูงทั้งหมดถูกควบคุมโดยตระกูลสุมาอย่างเบ็ดเสร็จ เมื่อสุมาอี้สิ้นไป อำนาจก็ถูกสืบทอดอย่างต่อเนื่องโดยลูกชายของเขา คือสุมาสูและสุมาเจียว พวกเขามีความเด็ดขาดและโหดเหี้ยมยิ่งกว่าบิดาเสียอีก สุมาสูและสุมาเจียวกำจัดคู่แข่งจากตระกูลโจออกไปอย่างเลือดเย็น ไม่เว้นแม้แต่จักรพรรดิหุ่นเชิดที่พยายามต่อต้าน อำนาจของราชวงศ์โจจึงเหลือเพียงแค่เปลือกที่รอวันแตกสลายเท่านั้น หลังจากการเตรียมการมานานกว่า2ชั่วอายุคน บุตรชายของสุมาเจียวคือสุมาเอี๋ยน ก็พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตที่บิดาและปู่ได้เพาะปลูกไว้ ก่อนที่สุมาเอี๋ยนจะสถาปนาจิ้น สุมาเจียวได้ตัดสินใจกำจัดภัยคุกคามที่ยังเหลืออยู่ก่อน นั่นคือจ๊กก๊ก จ๊กก๊กอ่อนแรงลงมากหลังการจากไปของขงเบ้ง เพราะพึ่งพาบุคคลอัจฉริยะมากเกินไป การพึ่งพากลยุทธ์ส่วนตัวแทนการสร้างสถาบันและระบบทำให้จ๊กก๊กไร้ทิศทางและกำลังพลลดลงอย่างต่อเนื่อง สุมาเจียวส่งกองทัพเข้าโจมตีจ๊กก๊กด้วยกำลังที่เหนือกว่ามาก การที่เต็งไง่สามารถบุกทะลวงเส้นทางลับ และบุกถึงเมืองหลวง เฉิงตู้ได้ทำให้เล่าเซียนจักรพรรดิองค์สุดท้ายของจ๊กก๊กตัดสินใจยอมจำนนในปีคศ 263 การล่มสลายของจ๊กก๊กเป็นการแสดงให้เห็นว่าวุยก๊กภายใต้การควบคุมของสุมา มีความแข็งแกร่งทางการทหารเหนือกว่าก๊กอื่นๆอย่างแท้จริง เมื่อจ๊กก๊กถูกผนวก และอำนาจในวุยก๊กอ่อนแรงจนถึงขีดสุด สุมาเอี๋ยนก็ดำเนินการตามขั้นตอนสุดท้าย ในปีคศ 265 สุมาเอี๋ยนตัดสินใจครั้งใหญ่ตามขนบธรรมเนียมโบราณที่เรียกว่าการสละราชสมบัติโดยสมัครใจ เขาบังคับให้จักรพรรดิองค์สุดท้ายของวีสละราชสมบัติ และมอบอำนาจให้ตนเองอย่างเป็นทางการ การเปลี่ยนราชวงศ์ครั้งนี้เป็นไปอย่างราบรื่น เพราะไม่มีใครกล้าต่อต้านอำนาจของตระกูลสุมาอีกต่อไป สุมาเอี๋ยนจึงสถาปนาตนเองเป็นจักรพรรดิและเปลี่ยนชื่ออาณาจักรเป็นราชวงศ์จิ้น นี่คือการปิดฉากวุยก๊กอย่างสมบูรณ์ และการถือกำเนิดของราชวงศ์จิ้นที่มาพร้อมกับเป้าหมายเดียวคือ รวมแผ่นดินจีน หลังจากการก่อตั้งราชวงศ์จิ้น เป้าหมายสุดท้ายของสุมาเอี๋ยนคือง่อก๊ก อาณาจักรที่เหลืออยู่เพียงอาณาจักรเดียว สุมาเอี๋ยนใช้เวลาหลายปีในการเตรียมการและวิเคราะห์ง่อก๊กอย่างถี่ถ้วน เขาทราบดีว่าง่อก๊กมีจุดอ่อนสำคัญคือผู้นำที่อ่อนแอ และไม่สามารถควบคุมขุนนางได้ และมีปัญหาเรื่องการสืบทอดอำนาจที่รุนแรงจนทำลายบุคลากรชั้นดีไปจนหมดสิ้น ราชวงศ์จิ้นวางแผนอย่างรอบคอบ สร้างกองทัพเรือขนาดใหญ่ที่มีเรือรบคุณภาพสูง และแม่ทัพที่มีประสบการณ์อย่างเตาอี้ และหวังจุ้น ที่ฝึกฝนทหารมาเพื่อการรบทางน้ำโดยเฉพาะ กลยุทธ์ของจิ้นคือการโจมตีอย่างรวดเร็วและเด็ดขาด โดยการแบ่งกำลังโจมตีหลายสาย และใช้เรือที่มีอาวุธทำลายเครื่องกีดขวางเหล็กที่ง่อก๊กวางไว้ในแม่น้ำแยงซี ในปีคศ 280 กองทัพจิ้นเริ่มปฏิบัติการโจมตีง่อก๊ก ไม่สามารถต้านทานการบุกของกองทัพจิ้นที่มาอย่างมีระบบและมีพลังเหนือกว่าได้ การป้องกันที่เคยแข็งแกร่งตามแม่น้ำแยงซีก็พังทลายอย่างรวดเร็ว เมื่อทัพเรือของราชวงศ์จิ้นบุกถึงเมืองหลวงเจี้ยนเหยียบ ซุนโฮก็ตัดสินใจยอมจำนนต่อกองทัพจิ้น การยอมจำนนครั้งนี้ถือเป็นการปิดฉากยุคสามก๊กอย่างสมบูรณ์ และทำให้แผ่นดินจีนที่แตกแยกมานานเกือบ100 ปี ถูกรวมเป็นหนึ่งอีกครั้งภายใต้ราชวงศ์จิ้น การรวมแผ่นดินโดยราชวงศ์จิ้นถือเป็นการปิดม่านสามก๊กอย่างเป็นทางการ ยุคสมัยแห่งวีรบุรุษ การวางแผนและสงครามอันยาวนานได้ยุติลงอย่างสมบูรณ์ ในช่วงแรกภายใต้การปกครองของสุมาเอี๋ยน สุมาเอี๋ยนได้ประกาศอภัยโทษและพยายามฟื้นฟูเศรษฐกิจที่บอบช้ำจากสงครามยาวนาน แต่ความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดของเขาก็เริ่มต้นขึ้นทันทีหลังชัยชนะ สุมาเอี๋ยนสั่งเกณฑ์หญิงงามกว่า 5,000 คนมาจากง่อก๊ก มาบำเรอความสุขในพระราชวัง และสั่งลดกำลังทหารตามหัวเมืองต่างๆ โดยมองว่าบ้านเมืองเป็นปึกแผ่นแล้ว ไม่จำเป็นต้องมีทหารมาก ซึ่งขัดกับคำทัดทานของขุนนางตงฉิน การกระทำที่สำคัญที่สุดและเป็นระเบิดตามของราชวงศ์จิ้นคือ นโยบายการจัดตั้งแคว้น เพื่อไม่ให้เกิดขุนศึกที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จเหมือนตระกูลสุมาเคยทำกับตระกูลโจไว้ สุมาเอี๋ยนได้แต่งตั้งพระญาติและโอรสของตระกูลสุมาเป็นอ๋อง หรือเจ้าชาย และให้อำนาจในการคุมกองทัพและดินแดนจำนวนมากในหัวเมืองต่างๆ ซึ่งเป็นความพยายามที่จะคานอำนาจ แต่ในทางปฏิบัตินี่คือการกระจายอำนาจทางการทหารไปสู่เชื้อพระวงศ์ซึ่งจะกลายเป็นขุนศึกที่ทำลายราชวงศ์จิ้นด้วยกันเอง ประวัติศาสตร์ได้สอนเราว่าผู้ที่เริ่มต้นการก่อตั้งก๊กต่างๆ นั้น มักจะล้มเหลวในการสร้างผู้สืบทอด และระบบการปกครองที่แข็งแรงพอที่จะอยู่รอดได้ในรุ่นต่อไป ในทางตรงกันข้าม ตระกูลสุมาสามารถสร้างรากฐานของอำนาจที่ส่งต่อกันได้3ชั่วอายุคน พวกเขาชนะด้วยความต่อเนื่องและการวางแผนระยะยาว แต่โศกนาฏกรรมของราชวงศ์จิ้นคือ การที่ความผิดพลาดแบบโจโฉและซุนกวนได้ถูกทำซ้ำในรุ่นของผู้ชนะอย่างสุมาเอี๋ยน เมื่อสุมาเอี๋ยนสิ้นพระชน และโอรสของเขาสุมาจงที่ไม่เฉลียวฉลาดขึ้นครองราชย์เล่าอ๋องตระกูลสุมาที่ได้รับมอบอำนาจและกองทัพ ก็ได้เปิดฉากทำสงครามกลางเมืองแย่งชิงอำนาจกันเองทันที ที่เรียกว่าสงครามแปดอ๋อง สงครามแปดอ๋องอันโหดร้ายนี้ไม่ได้ทำลายแค่โครงสร้างทางการเมืองเท่านั้น แต่ยังทำลายกองทัพและเศรษฐกิจของราชวงศ์จิ้นอย่างย่อยยับ ความอ่อนแอภายในครั้งนี้เปิดโอกาสให้ชนเผ่าต่างๆ ที่เคยอาศัยอยู่ตามแนวชายแดนทางเหนือ เช่นชนเผ่าซงหนู ได้ลุกฮือขึ้นก่อกบฏและบุกโจมตีกินอาณาจักรจิ้นอย่างต่อเนื่อง ในที่สุด ราชวงศ์จิ้นตะวันตกที่รวมแผ่นดินได้ก็ต้องล่มสลายลงในปีคศ 316 ภายในเวลาเพียง 51 ปีหลังการก่อตั้ง สิ่งที่ยังคงอยู่คือบทเรียนชีวิตและปรัชญาที่สะท้อนผ่านตัวละครในตำนาน อำนาจไม่ยั่งยืน หากการปกครองไม่ได้ตั้งอยู่บนระบบที่มั่นคง แต่พึ่งพาเพียงบารมีของผู้นำเพียงคนเดียว ย่อมนำไปสู่ความล่มสลาย พลังแห่งความอดทน ความอดทนและการรอคอยโอกาสที่เหมาะสม อาจมีพลังยิ่งกว่าการเร่งรีบทำสงครามและการเปิดตัวที่หวือหวา ง่อก๊ก จ๊กก๊ก และวุยก๊ก ล้มเหลวเพราะความล้มเหลวในการสืบทอดอำนาจ แต่ราชวงศ์จิ้นเองก็ไม่ได้เรียนรู้จากความผิดพลาดนั้น พวกเขาคือผู้ชนะที่รอดพ้นจากสงครามสามก๊กได้ แต่กลับต้องแพ้ให้แก่ความโลภและการบริหารที่ประมาทของผู้นำในรุ่นต่อไป วีรบุรุษอาจล้มตาย อาณาจักรอาจล่มสลาย แต่เรื่องราวและบทเรียนของพวกเขาจะถูกขานขนานตลอดไป การปิดฉากสามก๊กและการเปิดม่านราชวงศ์จิ้น คือการตอกย้ำความจริงที่ว่า การรวมแผ่นดินเป็นเพียงการเริ่มต้น แต่การรักษาแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่นนั้น ยากยิ่งกว่า